ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี สองพันเจ็ด ณ เมืองซานฟรานซิสโกนะครับ เรื่องราวของสตาร์ทอัพที่จะเปลี่ยนแปลงวงการท่องเที่ยวโลกเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นอย่างไม่คาดฝันนะครับ จากปัญหาทางการเงินของชายหนุ่มสองคนที่มีชื่อว่า Brian Chesky และ Joe Gebbia ที่กำลังเผชิญวิกฤตค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่ มันพุ่งสูงขึ้นมากในซานฟรานซิสโกนะครับ จนทั้งสองเนี่ยแทบจะถูกไล่ออกจากที่พัก ซึ่งในช่วงเวลาแห่งความสิ้นหวังเนี่ยพวกเขาได้ทราบข่าวว่า จะมีการจัดงานประชุมด้านการออกแบบครั้งใหญ่ในเมืองนะครับ ซึ่งจะมีนักออกแบบและผู้เชี่ยวชาญจากทั่วประเทศ เดินทางมาร่วมงานหลายพันคน และตามธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยโรงแรมในเมืองมักจะเต็มอย่างรวดเร็วในช่วงที่มีงานประชุมใหญ่แบบนี้นะครับ ด้วยความคิดที่แหวกแนวรวมถึงเรื่องความจำเป็นทางด้านการเงินนะครับ ทั้งไบรอันและโจเนี่ยจึงเกิดไอเดียที่จะนำที่นอนลมสามชุด ที่พวกเขามีอยู่มาวางในห้องนั่งเล่นของพวกเขานะครับ และเปิดให้ผู้เข้าร่วมงานประชุมที่ต้องการที่พักราคาประหยัดได้มาเช่านอน โดยพวกเขาได้จัดเตรียมอาหารเช้าง่ายๆไว้ให้ด้วยนะครับ แนวคิดนี้เองเนี่ยอาจจะฟังดูบ้าบิ่นมากๆนะครับในยุคนั้นที่การให้คนแปลกหน้าเนี่ยมานอนในบ้านของเรา มันยังคงเป็นเรื่องที่สังคมมองว่าแปลกประหลาด และเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าแนวคิดบ้าๆนี้นะครับกำลังจะเปลี่ยนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไปตลอดกาล เรื่องราวของ Airbnb มีความน่าสนใจอย่างไรนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดลธราดลจากดล Blog นะครับ และนี่คือรายการ Geek Story นะครับ รายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของแพลตฟอร์ม Airbnb กันบ้างนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากที่กล่าวไปข้างต้นนะครับ ความคิดบ้าๆของ Brian Chesky และ Joe Gebbia เองเนี่ยมันได้กลายเป็นว่าแนวคิดของพวกเขาเนี่ยมันมีคนมาทดลองใช้งานจริงๆนะครับ เมื่อพวกเขาเห็นลู่ทางนี้นะครับ พวกเขาจึงลงมือสร้างเว็บไซต์แบบง่ายๆนะครับชื่อ Airbed and Breakfast โดยใช้เทมเพลต WordPress ฟรี เว็บไซต์นี้เนี่ยมีจุดประสงค์เพียงเพื่อประกาศให้เช่าที่นอนลมในอพาร์ตเมนต์ของพวกเขาเท่านั้นนะครับ โดยคิดค่าที่พักในราคาที่ถูกกว่าโรงแรมอย่างมาก แม้ในช่วงแรกเนี่ยแทบจะไม่มีใครสนใจประกาศของพวกเขานะครับ แต่เมื่อโรงแรมในเมืองเริ่มเต็มตามที่พวกเขาคาดไว้นะครับ ก็มีผู้เข้าร่วมงานประชุมบางคนเนี่ยก็ติดต่อมาขอเช่าที่พัก ประสบการณ์ครั้งแรกนี้เนี่ยกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่น่าประทับใจนะครับ เพราะนอกจากจะได้เงินค่าเช่าแล้วเนี่ย พวกเขายังได้มิตรภาพใหม่ๆ จากการพาแขกเที่ยวชมเมือง พาไปร้านอาหารท้องถิ่นที่พวกเขาชื่นชอบ และแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตระหว่างกันนะครับ ผลลัพธ์จากการทดลองครั้งแรกเนี่ยมันเกินความคาดหมายของทั้งคู่เป็นอย่างมากนะครับ เพราะในช่วงงานประชุมเพียงสี่วันเนี่ยไบรอันและโจสามารถทำเงินได้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับ ซึ่งมันมากพอที่จะช่วยจ่ายค่าเช่าที่ค้างอยู่และช่วยให้พวกเขาประทังชีวิตไปได้อีกระยะหนึ่งนะครับ แม้ว่าในตอนแรกเนี่ยไบรอันและโจไม่ได้ตั้งใจจะให้ Airbed and Breakfast เนี่ยเป็นธุรกิจที่จริงจังนะครับ แต่เมื่อประสบการณ์แรกมันประสบความสำเร็จนะครับ และพวกเขายังไม่มีไอเดียธุรกิจอื่น พวกเขาจึงเริ่มคิดที่จะพัฒนาแนวคิดนี้ให้มันเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับ โดยได้ชักชวนเนธาน แบล็คเชค เพื่อนร่วมห้องเก่านะครับที่มีความเชี่ยวชาญด้านการเขียนโปรแกรมมาร่วมทีมนะครับเพื่อช่วยพัฒนาเว็บไซต์ให้ดูน่าเชื่อถือและให้ใช้งานง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยมันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิดนะครับหลังจากความสำเร็จครั้งแรกเนี่ย พวกเขาพบว่าการหาลูกค้าเป็นเรื่องยากมากๆนะครับ ในช่วงหลายเดือนแรกเนี่ยมีลูกค้าที่จ่ายเงินเพียงสองคนเท่านั้นและหนึ่งในนั้นก็คือไบรอันเองนะครับ ปัญหาใหญ่ก็คือผู้คนเนี่ยยังไม่กล้าไว้วางใจที่จะมาเปิดบ้านให้คนแปลกหน้าเข้าพักนะครับหลายคนมองว่านี่เป็นเพียงการทดลองทางสังคมที่มันแปลกประหลาดและอาจจะเป็นอันตรายได้ ทีมผู้ก่อตั้งทั้งสามเนี่ยก็ตระหนักดีว่าพวกเขาต้องการจุดพลิกผันครั้งใหญ่นะครับ โอกาสนั้นมันก็มาถึงเมื่อพวกเขาทราบว่าจะมีการจัดงาน Democratic National Convention ที่บารักโอบามาเนี่ยจะมากล่าวสุนทรพจน์ ซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานมากถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน คนนะครับ พวกเขาจึงตัดสินใจเปิดตัว Airbnb อีกครั้งนะครับโดย Brian Chesky เนี่ย ก็ได้เคยกล่าวไว้อย่างน่าสนใจนะครับว่าถ้าคุณเปิดตัวแล้วไม่มีใครสังเกตเห็นคุณก็แค่เปิดตัวใหม่ได้เรื่อยๆเท่านั้นนะครับ ทีมงานทุ่มเทอย่างหนักมากๆนะครับในการประชาสัมพันธ์ติดต่อบล็อกเกอร์และนักข่าวทุกคนที่พวกเขาสามารถทำได้นะครับเพื่อเล่าเรื่องราวของ Air Bed and Breakfast ด้วยความที่เป็นแนวคิดที่แปลกใหม่และน่าสนใจนะครับมันจึงได้รับความสนใจจากสื่อขนาดใหญ่หลายแห่งทำให้มีผู้เข้าชมเว็บไซต์มากจนระบบล่มเลยทีเดียวนะครับและ PayPal เนี่ยถึงกับต้องระงับบัญชีของพวกเขาชั่วคราวเพราะว่ามีการทำธุรกรรมเข้ามามากผิดปกติ แต่ก็ต้องบอกว่าความสำเร็จครั้งนี้เนี่ยมันเป็นความสำเร็จเพียงชั่วครู่นะครับเพราะหลังจากงานประชุมจบลงการจองห้องพักเนี่ยมันก็แทบจะหยุดชะงักโดยสิ้นเชิง พวกเขาต้องกลับไปอยู่ที่จุดเริ่มต้นอีกครั้งนะครับโดยต้องหาวิธีทำให้ผู้คนเนี่ย ใช้บริการนี้ไปตลอดทั้งปีไม่ใช่แค่ในช่วงที่มีงานประชุมหรืองานอีเวนต์ใหญ่ๆเท่านั้นนะครับ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้เองนะครับไบรอันได้รับคำแนะนำจากเพื่อนให้ลองติดต่อ Angel Investor หรือนักลงทุนที่พร้อมที่จะให้เงินทุนแก่ธุรกิจที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับโดยแลกกับการถือหุ้นส่วนหนึ่งของบริษัท แต่การนำเสนอธุรกิจต่อนักลงทุนเนี่ยมันกลับเป็นไปอย่างย่ำแย่นะครับมีนักลงทุนคนหนึ่งเนี่ยถึงขั้นลุกเดินออกจากห้องประชุมกลางคันเลยด้วยซ้ำสาเหตุที่นักลงทุนไม่สนใจเนี่ยพวกเขามองว่าไอเดียของทั้งคู่เนี่ยมันเสี่ยงเกินไปนะครับ การให้คนแปลกหน้าเข้ามาพักในบ้านของคนแปลกหน้ามันดูเหมือนเป็นหายนะชัดๆนะครับซึ่งถ้าเราลองย้อนกลับไปจริงๆมันก็ไม่มีใครคิดโมเดลรูปแบบนี้ออกมาอย่างแน่นอนนะครับมันเป็นเรื่องบ้าสิ้นดีอีกทั้งโมเดลธุรกิจที่พึ่งพาเพียงค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับในแต่ละ transaction เนี่ยมันก็ไม่น่าสนใจพอที่จะสร้างผลกำไรมหาศาลโดยเฉพาะในปี สองพันแปด ที่ตอนนั้นเนี่ยเกิดวิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกานะครับ เมื่อถูกปฏิเสธจากนักลงทุนทีละรายทีละรายนะครับไบรอันและโจเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้บัตรเครดิตเพื่อเป็นแหล่งเงินทุนเพื่อประคองธุรกิจให้อยู่รอดนะครับในช่วงวิกฤตนั้นเนี่ยพวกเขาเริ่มคิดนอกกรอบและมองหาวิธีระดมทุนแปลกๆจนเกิดไอเดียที่จะผลิตซีเรียลแบรนด์พิเศษสองแบรนด์ที่มีชื่อว่า Obama Oats และกัปตันแมคเคนเพื่อฉวยโอกาสจากกระแสการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่มันกำลังจะมาถึงนะครับ ด้วยความช่วยเหลือจากเพื่อนที่มีโรงพิมพ์นะครับพวกเขาสามารถผลิตกล่องซีเรียลได้ หนึ่งพัน กล่องโดยไม่ต้องจ่ายค่าพิมพ์ล่วงหน้านะครับจากนั้นพวกเขาก็เดินสำรวจซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วเมือง เพื่อหาซีเรียลราคาถูกที่สุดเนี่ยมาบรรจุเข้าในกล่องนี้นะครับไบรอันและโจเนี่ยต้องนั่งพับกล่องและติดกาวด้วยมือทีละกล่องนะครับมันเป็นงานที่หนักและน่าเบื่อนะครับจนทำให้ไบรอันเนี่ยอดคิดไม่ได้ว่านักธุรกิจอย่างมาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ยคงไม่เคยมานั่งลวกมือจากกาวร้อนนะครับเพื่อสร้างบริษัทของเขาซะด้วยซ้ำแต่น่าประหลาดใจที่กลยุทธ์ซีเรียลแปลกๆนี้เนี่ยมันกลับประสบความสำเร็จอย่างไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อส่งกล่องซีเรียลตัวอย่างให้นักข่าวเนี่ยความแปลกใหม่ของไอเดียนี้มันทำให้ได้รับความสนใจจากสื่อระดับชาติและถูกนำเสนอบน ซี เอ็น เอ็น นะครับมันทำให้โอบามาโอสขายหมดเกลี้ยงภายในเวลาเพียงแค่สามวันบางกล่องเนี่ยถูกนำไปขายต่อในราคาสูงถึง สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับทำให้ไบรอันและโจเนี่ยมีรายได้ถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดอลลาร์พอที่จะชำระหนี้บัตรเครดิตที่ใช้ไปกับการพัฒนา Airbnb ได้ อย่างไรก็ตามนะครับความสำเร็จของซีเรียลเนี่ยกลับสร้างความสับสนให้กับคนภายนอกนะครับหลายคนเริ่มตั้งคำถามว่าพวกเขาเป็นบริษัทซีเรียลหรือเป็นบริษัททำที่พักกันแน่นะครับและแม้ว่าโอบามาโอสจะขายดีแต่กัปตันแมคเคนกลับขายไม่ออกนะครับทำให้ไบรอันและโจเนี่ยต้องกินซีเรียลแห้งๆเป็นอาหารหลักในช่วงหลายเดือนต่อมาเพราะพวกเขาไม่มีเงินที่จะซื้ออาหารอื่นเลยด้วยซ้ำนะครับ ความหวังสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยอยู่ที่ Y Combinator นะครับ บริษัทที่มีชื่อเสียงในการบ่มเพาะสตาร์ทอัพและให้คำแนะนำจากผู้ประกอบการที่มีประสบการณ์นะครับ แต่การสัมภาษณ์กับ Y Combinator เนี่ยมันก็เป็นไปอย่างย่ำแย่นะครับ ผู้สัมภาษณ์ตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ของธุรกิจด้วยคำถามที่ว่าใครจะอยากให้คนแปลกหน้าเข้ามาพักในบ้าน และทำไมใครจะอยากไปนอนในบ้านคนแปลกหน้า ขณะที่ไบรอันและโจกำลังเดินออกจากห้องประชุมด้วยความผิดหวังนะครับโจได้หยิบกล่องกัปตันแมคเคนซีเรียลออกมามอบให้กับผู้สัมภาษณ์และเล่าเรื่องราวการระดมทุนด้วยการขายซีเรียลของพวกเขานะครับผู้สัมภาษณ์ที่ตอนแรกเนี่ยแทบจะไม่สนใจเลยเนี่ยกลับประทับใจในความมุ่งมั่นของพวกเขานะครับ ถึงขั้นเปรียบเปรยว่าพวกเขาเนี่ยเหมือนกับแมลงสาบที่ไม่ยอมตายง่ายๆนะครับ ต้องบอกว่านี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญมากๆนะครับเพราะไม่นานหลังจากนั้นเองเนี่ย Y Combinator เนี่ยก็ได้ตัดสินใจลงทุนใน Airbnb ซึ่งภายหลังเนี่ยพวกเขาได้ทราบว่าเรื่องซีเรียลนี่เองนะครับที่ทำให้ Y Combinator เปลี่ยนใจ โดยให้เหตุผลว่าถ้าคุณสามารถโน้มน้าวให้คนจ่ายเงิน สี่สิบ ดอลลาร์สำหรับซีเรียลราคาถูกบางทีเนี่ยคุณอาจจะโน้มน้าวให้คนไปนอนบนที่นอนลมของคนอื่นได้ การได้รับการสนับสนุนจาก Y Combinator เนี่ยมันเปรียบเสมือนการได้รับการรับรองจากวงการสตาร์ทอัพนะครับทำให้นักลงทุนรายอื่นๆเนี่ยเริ่มให้ความสนใจ Airbnb มากขึ้น พวกเขาได้รับทั้งเงินทุนและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงแรกก็คือการตัดสินใจเปลี่ยนชื่อจาก Airbed and Breakfast เป็นเพียงแค่ Airbnb นะครับ และยกเลิกข้อจำกัดที่ว่าต้องเป็นการให้เช่าที่นอนลมเท่านั้นนะครับ พวกเขาเปิดกว้างให้เจ้าของที่พักเนี่ยสามารถให้เช่าห้องพักหรือว่าบ้านทั้งหลังได้ นอกจากนี้ยังยกเลิกข้อกำหนดที่ว่าเจ้าของบ้านต้องอยู่ที่บ้านเพื่อจัดเตรียมอาหารเช้าทำให้การเช่าเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ อีกการเปลี่ยนแปลงสำคัญก็คือการปรับปรุงคุณภาพรูปภาพของที่พักนะครับ เมื่อพบว่าปัญหาหนึ่งที่ทำให้การจองมันน้อยก็คือ รูปภาพที่พักเนี่ยมันไม่น่าดึงดูดนะครับ Airbnb จึงตัดสินใจลงทุนส่งช่างภาพมืออาชีพไปถ่ายภาพที่พักให้มันสวยงามและน่าประทับใจมากขึ้น แม้จะมีค่าใช้จ่ายสูงนะครับ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยมันก็คุ้มค่านะครับ เพราะว่ายอดการจองพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดจาก ห้าสิบ การจองต่อวันเป็น หนึ่งร้อย การจองต่อวัน และเพิ่มเป็น หนึ่งพัน การจองต่อวันในเวลาต่อมา Airbnb เริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะจากนักเดินทางที่ต้องการประสบการณ์แปลกใหม่ นอกเหนือจากการพักในโรงแรมทั่วไปนะครับ พวกเขาเริ่มมีที่พักหลากหลายรูปแบบให้เลือกนะครับ ตั้งแต่บ้านต้นไม้ ปราสาทไปจนถึงอิกลู ซึ่งมันตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่ต้องการสัมผัสวัฒนธรรมท้องถิ่นอย่างแท้จริง แทนที่จะพักในโรงแรมที่มีมาตรฐานเหมือนกันทั่วโลกนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ความสำเร็จมันก็มาพร้อมกับความท้าทายครั้งใหญ่นะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่สั่นคลอนความเชื่อมั่นในบริการของ Airbnb เมื่อแขกคนหนึ่งเนี่ยทำลายบ้านของ host ที่มีชื่อว่า อี เจ จนเสียหายอย่างหนักนะครับ ขโมยทรัพย์สินมีค่า ทั้งเครื่องประดับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และของที่มีคุณค่าทางจิตใจ รวมถึงทำลายข้าวของในบ้านด้วยการราดน้ำยาฟอกขาว เหตุการณ์นี้เนี่ยได้สร้างความกังวลอย่างมากในหมู่ host และผู้ใช้บริการนะครับ ไบรอันตัดสินใจจัดการกับวิกฤตครั้งนี้ด้วยการประกาศการรับประกัน ห้าหมื่น ดอลลาร์ เพื่อคุ้มครอง host จากความเสียหายนะครับ มีผลย้อนหลังครอบคลุมกรณีของ อี เจ ด้วยนะครับ พร้อมทั้งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย เปิดสายด่วนลูกค้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพิ่มทีมสนับสนุนลูกค้าเป็น สอง เท่านะครับ แม้มันจะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะครับ แต่ว่าการตัดสินใจนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า Airbnb ให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และความไว้วางใจของผู้ใช้บริการเป็นอันดับแรก นอกจากนี้นะครับ Airbnb ยังต้องเผชิญกับความท้าทายด้านกฎระเบียบในหลายเมืองทั่วโลก โดยเฉพาะในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์กและเบอร์ลินนะครับ ที่มีข้อจำกัดเรื่องการให้เช่าระยะสั้น รวมถึงการต่อต้านจากอุตสาหกรรมโรงแรม และสหภาพแรงงานโรงแรมที่มองว่า Airbnb เนี่ยเป็นภัยคุกคามต่อธุรกิจของพวกเขานะครับ ความท้าทายอีกประการหนึ่งที่ Airbnb ต้องเผชิญก็คือ ผลกระทบต่อตลาดที่อยู่อาศัยในท้องถิ่นนะครับ จากข้อมูลของ AirDNA เนี่ยแสดงให้เห็นว่าจากที่พัก Airbnb หนึ่งล้านหนึ่งแสนแห่งในสหรัฐอเมริกา มีประมาณ หกแสน แห่งที่มาจาก host ที่มีที่พักอย่างน้อย สอง แห่งขึ้นไป และ host บางรายเนี่ยมีที่พักมากถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง มีผู้ใช้รายหนึ่งเนี่ยสามารถทำรายได้สูงถึง หกล้านแปดแสน ดอลลาร์ผ่าน Airbnb ปรากฏการณ์นี้เนี่ยทำให้หลายคนวิพากษ์วิจารณ์ว่า Airbnb เนี่ยกำลังทำให้ราคาที่พักในท้องถิ่นมันสูงขึ้นนะครับ เพราะเจ้าของที่ดินเนี่ยหันมาให้เช่าระยะสั้นผ่าน Airbnb แทนการให้เช่าระยะยาวกับคนในท้องถิ่นนะครับ เนื่องจากสามารถทำกำไรได้มากกว่า ส่งผลให้คนท้องถิ่นหลายคนเนี่ยไม่สามารถจ่ายค่าที่พักในเมืองของตัวเองได้อีกต่อไป การระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมันก็สร้างความท้าทายครั้งใหญ่ให้กับ Airbnb นะครับ เพราะว่าการจองเนี่ยลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในยุโรป และมีการยกเลิกการจองมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์นะครับ Airbnb ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญระหว่าง ผลประโยชน์ของ host และแขกนะครับ สุดท้ายพวกเขาเลือกที่จะอนุญาตให้แขกยกเลิกการจองได้ โดยไม่มีค่าปรับ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับ host เป็นจำนวนมากนะครับ และเพื่อเยียวยาสถานการณ์นะครับ Airbnb จึงจัดตั้งกองทุนมูลค่า สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อช่วยเหลือ host ที่ได้รับผลกระทบ และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ทางธุรกิจ โดยโฟกัสการท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้เคียง แทนการเดินทางระหว่างประเทศที่ถูกจำกัดนะครับ ในปี สองพันสิบห้า เนี่ยไบรอันได้ประกาศวิสัยทัศน์ใหม่ว่าสิ่งที่จะฆ่า Airbnb มันไม่ใช่กฎระเบียบหรือการแข่งขันนะครับ แต่เป็นการสูญเสียความสามารถในการบ้านะครับ ที่จะลองไอเดียใหม่ๆ พวกเขาจึงเปิดตัว Experience Marketplace ที่ทำให้ host สามารถนำเสนอประสบการณ์พิเศษต่างๆ แก่นักท่องเที่ยว เช่นการนั่งสมาธิกับพระ การเรียนศิลปะการแสดง หรือทัวร์ชมเมืองแบบพิเศษนะครับ แม้ว่า Airbnb เนี่ยจะยังไม่เคยรายงานกำไรรายปีในช่วง สิบสอง ปีที่ผ่านมา แต่เรื่องราวของพวกเขาเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ประกอบการทั่วโลก จนทำให้ไบรอันเนี่ยได้รับการแต่งตั้งเป็นทูตของนักประกอบการระดับโลกนะครับ โดยโอบามาซึ่งเป็นจุดบรรจบที่น่าประหลาดใจ เมื่อต้องย้อนไปนึกถึงว่าโอบามาโอเนี่ยเคยช่วยให้ Airbnb รอดพ้นวิกฤตมาได้นะครับ ปัจจุบัน Airbnb ยังคงมุ่งมั่นที่จะขยายบทบาทในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับ โดยไบรอันเนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่จะทำให้ Airbnb เนี่ยมีส่วนร่วมในทุกแง่มุมของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นการจองร้านอาหาร ตั๋ว หรือกิจกรรมต่างๆนะครับ แม้ตอนนี้มันยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความยั่งยืนของโมเดลธุรกิจในระยะยาวนะครับ แต่ก็ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่า Airbnb เนี่ยได้เปลี่ยนแปลงวิธีที่ผู้คนเดินทางและพักแรมไปอย่างสิ้นเชิง เส้นทางของ Airbnb เนี่ยแสดงให้เห็นว่าความสำเร็จเนี่ยไม่ได้มาจากไอเดียที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่แรกนะครับ แต่มาจากความกล้าที่จะลองสิ่งใหม่ ความมุ่งมั่นที่จะฝ่าฟันอุปสรรค และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับความท้าทายที่เปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าอนาคตแพลตฟอร์มของพวกเขามันก็ยังคงไม่แน่นอนนะครับ แต่สุดท้าย Airbnb ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า บางครั้งไอเดียที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ในวันนี้เนี่ย มันอาจจะกลายเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกในวันหน้าได้นั่นเองครับผม สำหรับเรื่องราวของ Airbnb ใน อี พี นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงสำหรับพอดแคสต์ อี พี นี้นะครับ ข้อมูลจาก Forbes ซี เอ็น บี ซี Business Insider TechCrunch และ The New York Times สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ ไลน์ แอดที่ แอท ธราดล แอท ที เอช เอ อาร์ เอ ดี เอช โอ แอล สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน อี พี นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ